ขณะที่ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีนำคณะตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเยี่ยมและก็ให้กำลังใจตำรวจที่เตะระเบิดนะคะเพื่อช่วยเพื่อนและก็ตำรวจที่ถูกยิงที่ศีรษะพร้อมกับมอบเงินช่วยเหลือให้รายละ ห้าหมื่น บาทค่ะ พันตำรวจเอกชัยยศวรักษ์จุนเกียรติผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีนำคณะข้าราชการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีจำนวน ยี่สิบ นายเข้าเยี่ยมและมอบเงินช่วยเหลือซึ่งเป็นการแสดงน้ำใจต่อเพื่อนข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชนแล้วได้รับบาดเจ็บจากเหตุปะทะและเสียชีวิตณโรงพยาบาลตำรวจได้แก่ดาบตำรวจธีระเดชเล็กผู้นะคะผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจภูธรแสงสุขจังหวัดชลบุรีที่เตะระเบิดช่วยเพื่อนบริเวณแยกผ่านฟ้าและสิบตำรวจตรีสลาวุธชัยปัญญาผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจภูธรบางละมุงจังหวัดชลบุรีที่ถูกยิงเข้าที่ศีรษะโดยมอบเงินช่วยเหลือรายละ ห้าหมื่น บาทจากการจัดโครงการน้ำใจตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสู่ตำรวจควบคุมฝูงชนค่ะ ทางด้านของพันตำรวจเอกชัยยศก็กล่าวนะคะว่าการมาให้กำลังใจในครั้งนี้เพราะถือเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันแม้ว่าจะคนละหน่วยงานแต่ก็ถือว่าเป็นการแสดงน้ำใจในการทำหน้าที่ของตำรวจชุดควบคุมฝูงชนในการรักษาความสงบเรียบร้อยจนได้รับบาดเจ็บซึ่งต้องยอมรับว่าการทำหน้าที่ของตำรวจในขณะนี้เป็นไปด้วยความยากลำบากและถูกผลักให้เป็นฝ่ายตรงข้ามทั้งที่จริงแล้วการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจไม่ได้เลือกปฏิบัติแต่เป็นการทำหน้าที่ของกฎหมายซึ่งตัวเขาเข้าใจการทำหน้าที่ของตำรวจควบคุมฝูงชนว่ามีความยากลำบากเพียงใดค่ะ
นะครับพวกเราตำรวจทุกคนไม่เคยมอง ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มไหน เป็นฝ่ายตรงข้ามนะครับเป็นเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันนะครับ แต่ก็ก็ อาจจะมีบางกลุ่มบางคนที่ อยากจะสร้างสถานการณ์นะครับอาจจะ ทำให้เกิดความรุนแรงรุนแรงแล้วทำให้เหตุการณ์บานปลายผมรู้นะครับ ในส่วนที่เจ้าที่คอฟอทุกคนเหนื่อยนะครับผม ก่อนที่ผมจะมาเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับผมก็ เพิ่ง ย้ายมาจากตำรวจนครบาลนะครับซึ่งทำหน้าที่ผบ.ร้อยนะครับ อยู่ประมาณสี่ปีนะครับอยู่คุกคีกับลูกน้องนะครับรู้ว่าพวกเขาเหนื่อยกันยังไงนะครับแล้วก็ต้องทำยังไงทนยังไง นะครับ ตรงนี้ก็เลย พาผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหมดนี่มาร่วมให้กำลังใจกันนะครับเพราะรู้ถึงความรู้สึกของพวกเขาครับ
โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพันตำรวจเอกชัยยศได้มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวดาบตำรวจเพียรชัยภรวัตรผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดระยองจำนวน ห้าหมื่น บาทตำรวจที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมจากการขอคืนพื้นที่ที่บริเวณสะพานผ่านฟ้ารวมแล้วตามโครงการได้มอบเงินช่วยเหลือเป็นจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ